ใครก็ได้รู้สึกว่าตรงนี้ฉันพูดดีเธอตัดตรงนี้แล้วเอาออกไปได้เลย เธอช่วยตัดตรงนี้หน่อยแล้วก็เอาออกไปหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดพูดใหม่อีกรอบหนึ่งกูไม่รู้จะจำได้หรือเปล่าเพราะฉันก็เป็นคนขี้ลืมเหมือนกันกูถึงต้องกินโกโก้นี่ไง กินโกโก้เผื่อดร.มัลลิกาลืม กินโกโก้กินโกโก้แล้วไม่ต้องใช้ iPad สมองเปรียบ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  อ่ะมีใครอยากจะถามอะไรดร.มัลลิกาไหม ตามมาจากคลิปที่เจ๊เต้นเสื้อขาวกางเกงดำ เสื้อขาวกางเกงดำ คลิปไหนวะ สวัสดีจ้าดร.มัลลิกามี TikTok หลายช่องเหลือเกินเพราะว่ามันโดนบล็อกอยู่บ่อยๆพี่ๆสามารถติดตามน้องๆทุกคนถ้าเกิดมาตามเจ๊มอลลี่ ดร.มัลลิกา1แล้วก็ไปตามดร.มัลลิกา8แล้วก็ตามดร.มัลลิกา7ตอนนี้เหลือ3ช่องส่วนช่องที่เหลือไม่แนะนำเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวมันจะบล็อกแล้วเพราะมันแจ้งเตือนมา3รอบ หรือไม่ก็ไปตามอย่างนี้ดร.มัลลิกา1ดร.มัลลิกา7ดร.มัลลิกา8แล้วก็ดร.มัลลิกา9ดร.มัลลิกา10เพราะว่า9กับ10เป็นช่องที่เชื่อมกับร้านนะคะโอเค ตามนั้นแหละแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีช่องใหม่จะบอกให้อีกรอบหนึ่ง ประชาชนได้อะไรจากรัฐธรรมนูญประชาชนได้อะไรจากการแก้รัฐธรรมนูญการแก้รัฐธรรมนูญไม่มีผลอะไรกับประชาชนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการไม่แก้สิตัวรัฐธรรมนูญนั้นเป็นปากเสียงแทนประชาชนค่ะ ตัวรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยเป็นเกราะป้องกันสำหรับประชาชนให้อยู่ดีกินดีมากขึ้นค่ะเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นกฎหมายของบ้านของเมืองที่เป็นรัฐธรรมนูญที่ปรับปรุงมาจากทุกๆรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีปรับปรุงมาจากรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนปี 40 ปรับปรุงมาจากรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนปี 50 ปรับปรุงมาทุกฉบับแล้วจากนั้นปุ๊บก็เอาสุดยอดหัวกะทิมารวมกันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปีล่าสุดคือ 60 นะคะเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงเป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นหูเป็นตาให้กับประชาชนอย่างดีมากแต่ทำไมจึงอยากแก้รัฐธรรมนูญไอ้พวกเสื้อส้มอยากแก้เพื่อที่จะได้ นะคะ ลดทอน เรื่องเกี่ยวกับอำนาจที่อยู่ในรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ หมวดหลักๆของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ส่วนพวกเสื้อแดงอยากจะแก้เรื่องเกี่ยวกับว่ามันเข้าคุกง่ายเกินไปนักการเมืองที่โกงชาติอ่ะเข้าคุกง่ายเกินไปแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ย เขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญปราบโกงนักการเมืองอยากแก้เพราะอะไรป่ะเพราะว่าคดีคอร์รัปชันจะไม่มีการหมดอายุความเหมือนกับคดีคุณทักษิณคดีที่ดินรัชดาหนีไป17ปีอ่ะคดีนั้นหมดอายุความนะเพราะว่าอายุความมัน15ปีคุณทักษิณก็เลยกลับมาตอน17ปีเพราะว่าคดีที่ดินรัชดาคุกกันนั้นก็2ปีเหมือนกันก็หมดอายุความไปก่อนไง แต่ขณะเดียวกันรัฐธรรมนูญฉบับล่าสุดเนี่ยเวลาใครโกงชาตินายกโกงชาติรัฐมนตรีโกงชาติคดีจะไม่มีหมดอายุความและจะต้องจำคุกด้วยไม่เหมือนกับคุณยิ่งลักษณ์นะต้องไปโดนคดีอาญาจำคุก5ปีเองแต่ขณะเดียวกันเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับปี60เนี่ยนายกรัฐมนตรีทำผิดรัฐมนตรีทำผิดทำคอร์รัปชันประเทศชาติโกงกินน่ะนะนั่นน่ะจะต้องติดคุกไม่ต่ำกว่า15ปีสูงสุดไม่เกิน30ปีเลยจาก15ถึง30ปีเลยนะ และขณะเดียวกันจะต้องมีการใช้เวลา20ปี ชดเชยค่าเสียหายทั้งหมดขายบ้านขายรถขายลูกขายผัวเอาเงินทรัพย์สินอะไรที่มีอยู่จะต้องคืนให้กับประเทศชาติในระยะเวลาไม่เกิน20ปีเธอรู้ไหมนี่คือรัฐธรรมนูญเขียนไว้หมดเลยมันเป็นหมวดที่เกี่ยวข้องกับการแยกย่อยออกไปเป็นนะคะกฎหมายรองรับกฎหมายใหญ่กฎหมายรองรับกฎหมายชาติเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 จึงเป็นกระบอกเสียงแทนประชาชนแล้วจึงเป็นตำรวจคอยปกป้องประชาชนแล้วรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 เป็นเกราะป้องกันให้กับประชาชนแล้วคือคุณถามเอาพูดถามจริงๆอีช้อยถามจริงๆนะอีไหลถามจริงๆนะอีเย็น ฮะผู้คนที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดฉันถามพวกเธอจริงๆพวกเธอจะมีเอาเลี้ยวเอาแรงที่ไหนเอาอำนาจวาสนาที่ไหนเอาอำนาจราชศักดิ์อะไรในการที่จะไปตรวจสอบนักการเมืองที่เขามีอำนาจเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีที่เขาใช้อำนาจรัฐธิปัตย์สั่งการราชการตำรวจตำรวจอะไรต่างๆได้อะ เธอเป็นประชาชนเธอจะตรวจสอบเขายังไงเธอใช้สสในสภาไปตรวจสอบที่เธอเลือกมาแต่สสในสภามันไปพูดแทนประชาชนอย่างพวกเธอได้กี่น้ำพวกเขาก็เป็นคนอันเดียวกันทั้งเองทั้งนั้นน่ะเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าเธอไม่มีเรี่ยวมีแรงอะไรจะไปตรวจสอบนักการเมืองหรอกแต่รัฐธรรมนูญและกฎหมายต่างหากที่จะทำหน้าที่แทนพวกเธอเธอเข้าใจยัง กฎหมายต่างหากที่จะทำหน้าที่แทนพวกเธอแล้วนักการเมืองก็ดีข้าราชการก็ดีเขาจะกลัวประชาชนอย่างเธอเหรอเวลาเขามีอำนาจเขาไม่กลัวหรอกแต่ขณะเดียวกันเขาจะกลัวกฎหมายเมื่อเขากลัวกฎหมายเขากลัวการตรวจสอบจึงทำให้นักการเมืองซึ่งไปบริหารอำนาจรัฐธิปัตย์ไปบริหารราชการแผ่นดินไปบริหารข้าราชการ จึงต้องอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในร่องอยู่ในรอย และเมื่อเธอมีนักการเมืองไปบริหารอำนาจราชการนั้นอยู่ในร่องในรอยอยู่ในกฎระเบียบประเพณีอยู่ในต่างๆมันก็จะทำให้ประเทศชาติพัฒนาเจริญก้าวหน้ารุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล เธออย่ามาอ้างนะว่าพวกเธอเนี่ยมีปากมีเสียงมีเสรีภาพปากเสียงและเสรีภาพของพวกเธอเนี่ยพวกเธอก็ไม่กล้าที่จะเปิด TikTok มานั่งด่านั่งฟาดเหมือนกับดร.มัลลิกามีสักกี่คนมี 5% ถึงไหมประเทศนี้ แต่ขณะเดียวกันรัฐธรรมนูญต่างหากที่มันครอบกระบาลนักการเมืองทุกคนไว้ครอบกระบาลข้าราชการต่างๆไว้ครอบกระบาลทั้งหมดไว้แล้วจากนั้นปุ๊บ รัฐธรรมนูญต่างหากที่มันจะทำหน้าที่แทนพลเมืองแทนประชาชน ทุกคนจงจำเอาไว้อันนี้ใครก็ได้รู้สึกว่าตรงนี้ฉันพูดดีเธอตัดตรงนี้แล้วเอาออกไปได้เลย เธอช่วยตัดตรงนี้หน่อยแล้วก็เอาออกไปหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดพูดใหม่อีกรอบหนึ่งกูไม่รู้จะจำได้หรือเปล่าเพราะฉันก็เป็นคนขี้ลืมเหมือนกันกูถึงต้องกินโกโก้นี่ไง กินโกโก้เผื่อดร.มัลลิกาลืม กินโกโก้กินโกโก้แล้วไม่ต้องใช้ iPad สมองเปรียบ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 สั่งโกโก้กินเพื่อไปบำรุงสมองบำรุงความจำความจดโอเคนะคะไม่ต้องใช้ iPad ก็ได้แล้ว490 บาทต่อ1กล่องซื้อ5กล่องแถม1กล่อง1กล่องมี10ซองกินร้อนกินเย็นได้ตื่นมาแล้วก็กินจากนั้นมันจะคุมหิวไปประมาณ 7-8 ชั่วโมงจากนั้นปุ๊บพอครบ 7-8 ชั่วโมงก็กินข้าวก่อนกินข้าวกินโกโก้ก่อนแก้วหนึ่งจะทำให้ลดการกินไปเยอะลดการกินจุบกินจิบด้วยนะคะกินจุบกินจิบกินจุบกินจุบจุบจิบจิบลดการกินจุบกินจิบได้เยอะเลยจัดไปเลยค่ะ นักการเมืองที่อยากจะแก้เพราะว่ามันคิดจะโกงกลัวติดคุก พูดอีกก็ถูกอีก ดูตัวอย่างจากอะไรดูตัวอย่างจากนายกรัฐมนตรี6คนของทักษิณแซ่อวยนั่นไงนั่นไงอยู่ในคลองเปรมนั่นไงเธอรู้ไหมพ่อใหญ่ที่อยู่ในคลองเปรมติดคุก1ปีนั่นน่ะเธอรู้ไหมคุก8ปีที่ติดแล้วไปขอลดจากนั้นได้1ปีแล้วไม่ไปติดแล้วเกิดชั้นคดีชั้น14เนี่ยอีก1ปีที่ติดเธอรู้ไหมคดีอะไรเธอนึกว่าเป็นคดีชั้น14เหรอไม่ใช่ไอ้1ปีที่เขาไปติดเนี่ย คือเขาติดจากกรณีที่เขาคอร์รัปชันประเทศชาติ3คดีคดีที่1คือโกงหวยคือไปสร้างหวย2ตัว3ตัวเอามาแข่งกับลอตเตอรี่จากนั้นเนี่ยเงินที่ได้จากการขายหวย2ตัว3ตัวนั้นเนี่ยหายไปประมาณ 40,000 50,000 ล้านหาไม่เจอไม่รู้ไปไหน นั่นคือคดีหวย2ตัว2ตัว3ตัวออกนโยบายมาคอร์รัปชัน ซึ่งเอาเงินไปทำอะไรบ้างก็ไม่รู้หรือแจกตรงไหนหรืออะไรยังไงหรือว่าฟอกไฟฟ่อนไปไหนซื้อทองไปแลกอยู่ที่ประเทศเขมรแล้วกูก็ไม่แน่ใจนั่นน่ะคุก3ปี อันที่2คดี Exim Bank ให้ธนาคาร Exim ซึ่งเป็นธนาคารของรัฐ กระทรวงการคลังถือหุ้น 100% อันนี้เนี่ยปล่อยกู้ให้พม่าแล้วให้พม่าซื้อของบริษัทชินของตัวเอง ในปีนั้นแหละ เงินไม่ไปไหนเลย ปรากฏเงินก็สวอปเข้ามาที่บัญชีของบริษัทชินซึ่งตอนนั้นโอ๊คพานทองแท้ถือหุ้น ใหญ่ที่สุดโดยรับหุ้นแทนพ่อ 4,000 ล้านและปรากฏธนาคาร Exim Bank เนี่ย ต้องมานั่ง นะคะกดดอกเบี้ยต่ำให้อ่ะและต้องมานั่งแบกดอกเบี้ย ด้วยธนาคารเองนั่นแหละคอร์รัปชันติดคุก3ปีเป็น6แล้วนะจากนั้นอีกคดีหนึ่งคือคดี การรวยผิดปกติจากการขายหุ้น ชินตอนสมัยนั้น นั่นก็คุกอีกประมาณ 2-3 ปีรวมแล้วทั้งหมด8ปีดังนั้นคดีที่เขาไปติดอยู่คลองเปรมเนี่ยคือคดีคอร์รัปชันทั้ง3คดี ไอ้ที่โดนลดจาก8ปีเหลือ1ปีเนี่ยบุญท่วมหัวแล้วปกติต้องติดคุก8ปีแล้วตอนนี้เนี่ยมันมีคดีใหม่เพิ่มขึ้นอีกจะงอยนึงอีกจะงอยนึงคืออะไรคุกอีก1ปีถ้าเกิดมีการตัดสินเพิ่มเติมนั่นคืออะไรนั่นคือตัวเขาเองเนี่ยเป็นตัวการเลย ในการที่ให้หมอให้พยาบาลให้ข้าราชการ ในกระทรวงยุติธรรม ในกรมราชทัณฑ์คุก และก็หมอโรงพยาบาลตำรวจซึ่งเป็นโรงพยาบาลของรัฐและตำรวจเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นคนช่วยตัวเองและตัวเองเป็นคนบัญชาการเองรู้ได้ยังไงคำพิพากษาของศาลเขียนละเอียดมากเลยว่าเขาเนี่ย เป็นบุคคลที่ไปสั่งหมอให้ทำนั่นทำนี่หมอบอกให้ทำนั่นทำนี่เขาไม่ทำแต่เขาจะไปบอกหมอว่าเขาจะทำนั่นเขาจะทำนี่แปลว่าเขาเนี่ยรู้ว่าตัวเองไม่ป่วยแต่ไปบงการหมออีกต่างหาก ดังนั้นเขาจึงเป็นคนร่วมสมรู้ร่วมคิดในการเนี่ยอำนวยอวยศักดิ์ให้ตัวเองไปอยู่ที่ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจ ดังนั้นทั้งหมดเนี่ยประมาณ20คนรวมทั้งเขาเนี่ยก็จะต้องติดคุกซึ่งปปช.กำลัง ไล่ล่าอยู่รวบรวมอยู่และก็เดี๋ยวมีการสั่งฟ้องไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็คงจะได้มีคดีคุกขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นอะไรเพราะว่าอันนี้มันเป็นคดีอาญามาตรา152มาตรา157สำหรับข้าราชการแต่สำหรับทักษิณแซ่อวยคือสมรู้ร่วมคิดปกติจะมี คุกประมาณ1 ปีหรือ2 ปีด้วยดังนั้นพ่อใหญ่ที่ไปอยู่คลองเปรมจึงจะไม่ได้อยู่1 ปีหรอกเดี๋ยวจะมีคดีตามมาก็ต้องสมทบไปอีก2 ปีอ่ะ ตามนั้นแหละ นอกจากนั้นมีคดีที่ค้างอยู่ยังไม่ได้ตัดสินอีกประมาณ 2-3 คดีมันมีคดีเกี่ยวกับการ สมทบเลี่ยงภาษีคดีเกี่ยวกับอะไรต่างๆที่ยังไม่ตัดสินน่ะยังมีอยู่เดี๋ยวจะไปไล่ดูมาให้มันเยอะมาก ส่วนเธอรู้ไหมว่าคนที่สมรู้คนที่ไปทำความผิดให้กับเขาอ่ะ สำหรับข้าราชการ ที่ถูกเขาสั่งให้กระทำการเปลี่ยนแปลงสัญญาสัมปทานต่างๆไม่ว่าจะเป็นองค์การโทรศัพท์เธอรู้ไหมผอ.องค์การโทรศัพท์เก่าอ่ะนามสกุลชื่อคุณสุธรรมอ่ะยังอยู่ในคุกอยู่เลยอยู่ที่คลองเปรมนั่นแหละ ตอนนี้ก็รับน้องกันอยู่ตรงนั้นน่ะ ตอนนี้ก็คงสวัสดีกันแล้วมั้ง แล้วก็รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ขององค์การโทรศัพท์เก่า เป็นคนช่วยเขาแก้สัญญาสัมปทาน เปลี่ยนจากค่าสัมปทานเป็นจ่ายภาษีอ่ะเปลี่ยนจาก 20,000 ล้านเป็นหลักหมื่นละจะเปลี่ยนจาก 20,000 ล้านเป็นหลักพันล้านอ่ะเธอนึกดู รายได้แผ่นดินหายไปเป็น 20,000 ล้านอ่ะ ไอ้พวกนั้นติดคุกอยู่เพราะติดคุกนานไง นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีวัฒนาเมืองสุขซึ่งก็ช่วยเขาโกงบ้านเอื้ออาทร วัฒนาติดคุก99 ปี อยู่ไปอยู่มาโดนลดโทษเหลือ60 ปีตอนนี้ติดไป ยังไม่ถึง1 ใน 3ยังออกไปไหนไม่ได้อยู่ในคุกตอนนี้ก็รับน้องกันอยู่ที่คลองเปรมอ่ะ ยังมีอีกเยอะมาก ที่อยู่ในคุก เพียบเลยแล้วคนที่ออกมาก่อนหน้านั้นก็เป็นรัฐมนตรี 3-4 คนเนี่ย หลังจากเป็นรัฐมนตรีเสร็จก็ไปติดคุกประมาณ 4-5 คน นามสกุลหลุยเจริญคนหนึ่ง ยายนั่นก็คือไปเป็นยายนั่นเป็นรองอธิบดีกรมกระทรวงการคลังสรรพากรปรากฏไปช่วยอีสองพี่น้องตระกูลชินนี่แหละเลี่ยงภาษีตอนที่รับโอนหุ้นของพ่อ ขายของแล้วก็เลี่ยงภาษี เยอะไงหลายพันล้านหลายหมื่นล้านอ่ะ ปรากฏว่า ช่วยตระกูลชินแต่ตัวเองไปติดคุก 2-3 ปี ฉันก็ไม่รู้นะว่าเขาได้อะไรที่มันคุ้มค่าหรือเปล่า ช่วยเขาแต่ตัวเองติดคุกก็ไม่รู้ได้อะไรคุ้มค่าหรือเปล่า ขณะเดียวกันเธอรู้ไหม ตอนนี้แพทองธารซึ่งนายกคนล่าสุด ก่อนที่จะโดนอเปหิออกไปเนี่ยนะ219 ล้านบาท นี่ก็เกี่ยวกับการ รับหุ้นของพี่เอาหุ้นไปให้พี่หรือพี่คือประมาณว่า มีการเนี่ย ซื้อขายกันเองระหว่างหุ้นระหว่างพี่น้องพี่สาวกับน้องสาวอะ ระหว่างกันเองพี่น้องอะมันต้องจ่ายภาษีไงเขาเรียกว่าตั๋ว PN เขาเรียกว่าตั๋ว PN ตั๋ว PN เนี่ยมันเป็นตั๋ว เกี่ยวกับการทำเรื่องเกี่ยวกับสัญญาซื้อขายระหว่างกันพี่น้องเขาเรียกว่า หลบเลี่ยง มึงคิดว่าพี่น้องจะซื้อขายกันจริงไหมอันนี้สัมมโนสำนึก เขาทำเอกสารเกี่ยวกับการซื้อขายฝากหุ้นขายหุ้นกันเพื่อที่จะเลี่ยงภาษีที่จะไม่ต้องจ่ายมันจะต้องจ่ายภาษี219ล้านบาท ปรากฏแพทองธารไม่ไปจ่ายภาษี219ล้านบาท อธิบดีกรมสรรพากรซึ่งเป็นลูกของคุณปลอดประสบ ตอนนี้เป็นอธิบดีกรมสรรพากรอยู่มาออกแถลงข่าวแทนล่าสุด พอหลังจากแพทองธารกำลังจะใกล้หมดอำนาจกรมสรรพากรเพิ่งจะตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาสอบเรื่องนี้เพื่อแก้เกี้ยวแต่คำถามคือสอบเสร็จ หรือยัง ต้องไปดูที่สรรพากร แต่จนบัดนี้แพทองธารก็ยังไม่ได้ไปจ่ายภาษี219ล้านบาท สรรพากรก็ยังไม่ได้ไปเรียกให้แพทองธารไปจ่ายภาษี219ล้านบาทพวกเธอจำ219ล้านบาทให้ดีๆเพราะอาจจะมีอธิบดีติดคุกในอนาคต เธอจำปากฉันไว้นะ เธอจำปากฉันไว้นะ เธอจำไว้ memory ไว้เลยเธอเขียนไว้หัวเตียงเลยว่ามัลลิกาพูดไว้แบบนี้ เธอจำไว้เลย ถ้าแพทองธารไม่ไปชำระภาษี219ล้านบาท อาจจะมีข้าราชการกระทรวง การคลังกรมสรรพากรติดคุกอีกคณะหนึ่งเธอจำปากฉันไว้เลย ถ้าไม่รีบเร่งเอาคดีนี้เข้าสู่กระบวนการปปชนะตอนนี้อีตุ้งติ้งติดภาษีประชาชนอยู่ทั้งหมด219ล้านบาท พวกกูเนี่ยนะขายสบู่กันหน้าดำค่ำเคะ หน้าดำค่ำเครียดขายสบู่ตีหนึ่งตีสองกูก็ยังขายของจ่ายภาษีให้กับกรมสรรพากรกระทรวงการคลัง ปีเดือนหนึ่งเนี่ยหลายแสนบาทปีจ่ายเป็นรายเดือนด้วยนะแต่อีแพทองทุย219ล้านบาทตัว PN แม่งทำเรื่องซื้อขายไม่จ่ายภาษีมึงลองนึกดูก็แล้วกัน